วันนี้เราจะมา unboxing กล่องพัสดุของ IZ*ONE อันนี้เป็นนิตยสาร เราสั่งร้านพีจากจีนนะ ร้านห่อแน่นแน่นหนามาก เราสั่งจาก ทวิตเตอร์นะ แกะไม่ออก ร้านเขาห่อค่อนข้างดีนะ ขอเก็บกล่อง ก็นี่เป็นนิตยสาร เก็บบับเบิ้ลกันเลย ว้าว ก็ตัวปกก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะได้เป็นโปสการ์ดโพลารอยด์ของเมมที่สั่ง เราสั่ง Sakura ไปนะ ก็ได้โพลารอยด์ Sakura แต่ว่าปกมันจะไม่เป็นตามเมมนะ มันเป็นปกรวม เรามาแกะเล่มกันดีกว่า นี่ก็เป็นโพลารอยด์เห็นโพลารอยด์ด้านหลังก็ไม่มีอะไร แต่มันเป็นผิวแบบด้านๆไม่ด้านดิ เป็นแบบผิวมันๆ ก็เราเห็นแล้วนะว่ามีโพสต์อยู่ เรา โพสต์มันใหญ่มาก อาจจะไม่เห็นครบๆ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ โหทุกคนโพสต์ใหญ่มาก ดูดิ เต็มเลย โหเราไม่รู้จะการยังไงให้ทุกคนเห็นเลย โพสต์ใหญ่มาก ใหญ่มาก เดี๋ยวเราค่อยขึ้นรูปแล้วกัน ไม่สามารถ กางได้จริงๆทุกคน โพสต์ใหญ่มาก อึนบี ยูจีน นาโกะ ฮเยวอน ยูริ วอนยอง Sakura เยนา ก็มินจู ฮิโตมิ แชวอน แล้วก็ชยอนนะ ก็มันเป็นนิตยสารของจีนเนาะ ชื่อตามนี้เลย WAVES CHINA ก็ค่อนข้างรอไม่นานนะ เดือนกว่าๆเรามาดู ข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ก็เป็นกระดาษเลยนะ ผิวเป็นกระดาษเลย คนนี้เป็น ผิวเป็นกระดาษเลย ไม่ได้มีความมันอะไร ยังไม่เห็นในจีวันเลยนะ
ไม่เป็นของแบบ สไตล์ของจีนแต่ว่าเทรนด์ในของในปีนี้ของจีน
มาแล้ว
ก็เป็นกรุ๊ปรวม
อืม IZ*ONE ก็มีประมาณ 30-40 หน้า ก็จะรวมเกี่ยวกับเทรนด์ของจีน แล้วก็พวกนางแบบของจีนนะ แล้วก็คนดังๆที่เขามาถ่ายนิตยสาร ก็ประมาณนี้แหละ นี่นะ ก็จะมี member แล้วก็บทสัมภาษณ์ภาษาจีน เราก็ต้องเอาไปแปลเนาะ ก็จบไปแล้วสำหรับการ Unboxing Wave IZ*ONE ของจีน ก็ทั้งหมดก็จะได้ อันนี้เป็นโป๊สนะ เดี๋ยวเราขึ้นโป๊สทีหลัง โป๊สก็ได้นิตยสารโป๊สซึ่งใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ โป๊สแล้วก็นี่โพลารอยด์ตาม member ที่เราซื้อ ก็ขอจบการ Unboxing เพียงเท่านี้ ยังไงก็ถ้าชอบฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ฝากติดตามด้วยว่าครั้งหน้าเราจะมา Unbox หรือว่ารีวิวอะไร นี่ก็จะเป็นของแถมจากทางร้าน ก็เขาเขียนไว้น่ารักมากเลย ของแถมจากทางร้านนะ ไปจริงๆแล้วทุกคน บ๊ายบาย